ไงเด้อครับ
รอ
ตรงนี้กำลัง
ครับผมตกปลาสายซิ่งครับผมตัวแรกมาแล้วครับวันนี้
สายซิ่งสายซิ่ง
มีศพครับมีศพไซส์4 โลครับ รอลุ้นครับว่าจะ เอาแนวตักเสียน้ำไปเลยเดี๋ยวมันติดขึ้นเอาเสียน้ำไปเลย เอาเสียน้ำไปเลย นี่อุ้ย น้ำเปิดอีกเว้ย พอ
ครับ สายงานเข้าสายซิ่งแล้วครับ
เหยื่อครับเหยื่อลำเปล่าครับ
อย่าเกียร์จากลำปาว รอลุ้นกันครับ
เหี้ยเอ้ยมาของวะ
รอลุ้นกันอยู่ครับรอลุ้นกันอยู่ รอลุ้นกันอยู่ครับรอลุ้นกันอยู่
เอาเบ็ดของกันหรือเปล่าน้อง สวัสดีครับผมสวัสดีครับชาวสายซิ่ง Fishing Thailand ทุกท่านเลยนะครับที่ให้การรับชมรับฟังผ่านทางช่อง YouTube อยู่ตอนนี้นะครับผมวันนี้เรามาตกปลาวันหยุดพิเศษนะครับวันนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ เรามาตกปลา เช่นเคยนะครับก็คือวันนี้เรามาตกปลาวันที่15นะครับก็เป็นบ่อชื่อว่าบ่อไม่มั่นใจบ่อหนองบัวใหญ่หรือเปล่าหรือหนองใหญ่เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดให้ดูนะครับว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่าไม่มั่นใจเหมือนกันอันนี้เป็นบ่อการกุศลนะครับที่แบบชาวบ้านนะครับเขาปล่อยตกนะครับเป็นแบบ ธรรมชาตินะครับเป็นบ่อหมู่บ้านนะครับคิดคันละ100นะครับแต่ผมมาน่าจะเก็บตก หลายวันแล้วนะครับเขาเปิดตั้งแต่วันที่12นะครับจนถึงวันที่16นะครับวันนี้วันที่15ก็แสดงว่าปลาก็ออกไปพอสมควรนะครับแต่ยังไง ไม่เป็นไรนะครับเราก็มาหาปลาตกปลาสนุกครับเพลินๆนะครับกับญาติๆนะครับที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับผม นะครับมี เอาจิตนะครับ สายซิ่งนะครับ ใส่เสื้อสายซิ่งชุดสีแดงมาด้วยนะครับแล้วก็มี น้องนะครับน้องชายนะครับรถที่ระยองนะครับ เช่นเคยครับเพราะว่าสงกรานต์เราจะเจอกันครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะมาตกปลากัน หาเวลาตกปลากันนะครับ ก็รอชมผลงานรอติดตามกันว่าจะได้เยอะได้น้อยขนาดไหน แล้วส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม แล้วก็กดติดตามที่แฟนเพจสายซิ่ง Fishing Thailand เรานะครับรบกวนเข้าไปกดติดตามให้ด้วย แล้วก็ ในแฟนเพจเนี้ยมีรางวัลแจกท่านผู้ชมด้วยนะครับ มีกิจกรรมเล่นทุกวันที่1กับวันที่15 16นะครับ ก็คือวันหวยออกก็แหละครับ เราก็เล่นทายเลขท้ายกันมีรางวัลให้จากทีมงานสายซิ่งเรานะครับ ยังไงก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม และก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันกับผลงานว่าจะเป็นยังไงในวันนี้นะครับผม ลืมทิ้งท้ายไปนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราเล่นเบ็ดนะครับ ก็เป็นเบ็ดแบบชิงหลิวนะครับนี่ครับผมเล่นชิงหลิวอยู่นะครับ แล้วก็เล่นหน้าดินนะครับ หน้าดิน3คันนะครับ โดยมีสายซิ่งจากระยองนะครับ แล้วก็จากร้อยเอ็ดนะครับ เฝ้าเบ็ดกันนะครับ ก็เมื่อกี้ก็มีแล้วนะครับ มีมาเยือนแล้วครับตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงจะให้ดูในคลิปนะครับ ได้มาตัวหนึ่งแล้ว ก็รอชมกันอีกยาวๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ส่วนชิงหลิวผมเล่นระยะที่ 3.6 นะครับ เป็นไม้ตายนะครับ เนื่องจากว่าผมอยู่ทางด้านลมนะครับ ลมมันจะเข้ามาทางด้านหน้านะครับ ก็เล่นไม้ตายไปเลย รอชมว่าชิงหลิวกับหน้าดินใครจะได้เยอะได้น้อยกว่ากันนะครับ รอติดตามกันนะครับผม
ไงเลยครับ ตรงนี้กำลัง
ครับผมตกปลาสายซิ่งครับผมตัวแรกมาแล้วครับวันนี้
สายซิ่งสายซิ่ง
โอ้ สกครับยี่สกไซส์4 โลครับ รอลุ้นครับว่าจะ
<laughs>
เอาแนวตักเสียน้ำไปดิ เอาเสียน้ำ เสียน้ำไปเลย อุ้ย
สายงานเข้าสายซิ่งแล้วครับ
เหยื่อครับเหยื่อลำเปล่าครับ
เหยื่อจากลำปาว รอลุ้นกันครับ
เหี้ยเอ้ยบ่เขาวะ
รอลุ้นกันอยู่ครับรอลุ้นกันอยู่ รอลุ้นกันอยู่ครับรอลุ้นกันอยู่
เด็กของมาได้
รอลุ้นกันอยู่ ครับครับ รอลุ้นกันอยู่
นะครับจะใช้
เดี๋ยวมันล่าให้มันล่าแล้วก่อนให้มันล่าแล้วก่อนใจเย็นๆให้มันล่าแล้วก่อน ใจเย็นๆให้มันเลียนล่าแล้วก่อน
อะไรนะครับ
ให้มันเลียนล่าแล้วก่อน
ยิงเลยครับยี่สกครับ
ใจเย็นๆให้มันเลียนล่ากัน
เจอเหยื่อของ ลำปาวครับสายซิ่งครับผม
<laughs> ให้มันล่ากัน
มันถึงแห้งมันเลยตอนนั้นตอนแรกมันหู
มันล่ากัน
มันคือเป็นธรรมดามันเนี่ยปลาลอย มันหูโตไหม เดี๋ยวมันหูโตแล้ว ไม่
ดูนู่นดูนู่นดูนู่น
ตัวปอนตัง ปอน เป็นไหน
มันก็เริ่มมันเริ่มล่าแล้วเริ่มล่า
งูเมียพยานเบียดมันหลาก่อน
มันเริ่มล่าแล้วมันเจิดเข้ามาแล้ว
เขาก็ เอาช่วงไปเลยช่วงไปหาเลย
มันเจิดเข้ามาแล้ว
ช่วงไปหาช่วงไปหาไม่ต้องลบไปช่วงไปหาสิ
โอ้ปลานวลจันทร์นวลจันทร์ นวลจันทร์นวลจันทร์
เอาหัวเขา
มาแล้วครับสายซิ่งมาแล้วครับ
เป็นไหนเป็นไหน
สายซิ่งมาแล้วครับนวลจันทร์ครับนวลจันทร์โอ้โห
เดี๋ยวโชว์นะ
สุดยอดสุดยอด
เอาเป็นนุ่นจัน โซ่
โอ้ดีเลย กระแจกมาใส่ก่อน จับดีดกีตาร์เลย
เดี๋ยว
วิดีโอที่หมดเวลาก่อน
ยอดครับ มาครับ
โอ้โห
มาต้อนรับตอนเช้าเลยครับผม เนี่ยก็ต้องยกปากมันอ่ะ โยน ลุกสนลุกสน เดี๋ยวนักครับนักครับ
4 โล
ตัวใหญ่พอตัวใหญ่พอ4 โลกว่าครับ
4 โล
โอ้โห
สายซิ่งครับสายซิ่ง
เป็นไงครับมาครับวันที่ครับ
สุดยอดสุดยอด
โอ้โหดูดิครับไซส์ครับใหญ่เลยครับ เอาใช้รวมน้ำเอาพอแล้ว หน้าดินก็ทำงานนะครับนะครับหน้าดินครับเอามาใกล้ๆนะครับ ปลาอะไรเอ่ยนวลจันทร์น้อยนะครับไซส์ดีครับไซส์ดีก้างเยอะๆเนี่ยนะครับ มาแล้วครับรถสายซิ่งครับผมมาแล้วครับปลา เดิมๆครับ นวลจันทร์น้อยครับผมไซส์ตลาดครับผม ประมาณสักขีดกว่าๆ2 ขีดเนี่ยครับนี่ครับผม มาเรื่อยๆครับผมไซส์เดิมครับไซส์มาตรฐานครับผม ตัวอีกตัวครับสวยๆไปแล้วครับผมหน้าดินครับ โอ้ปลาน้อยปลาน้อยอีกแล้วครับผม โอ้ยปลาน้อยอีกแล้วครับผมโอ้ยนวลจันทร์น้อยครับ นะครับปลานะครับตัวใหญ่มากเลยครับนี่ครับ โอ้โห2 ตัวเลยนะครับ ไซส์ประมาณสัก ไม่ถึงขีดครับ <laughs> นี่ครับปลาทูครับปลาทูครับ ไซส์เดิมครับไซส์เดิมครับนี่ครับ นวลจันทร์ครับ มาแล้วนะครับนวลจันทร์มาเรื่อยๆนะครับ ส่วนหน้าดินก็ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ครึ่งชั่วโมงละตัวนะครับผม สมาชิกนะครับสายซิ่งนะครับถอดเสื้อแล้วนะครับร้อนแดด เริ่มแล้วนะครับ บรรยากาศบ่อก็ประมาณสัก13 ท่านนะครับที่ลงตอนนี้นะครับ ก็ปลาก็เข้ากันทั่วๆบ่อเลยนะครับผม รอติดตามกันต่อไปนะครับช่วงนี้ก็เวลาประมาณสัก เที่ยงตรงนะครับผม นี่ครับกับข้าวนักตกปลาครับนี่ครับข้าวเหนียวกล้องหนึ่งครับตำส้มตำปลาทอดครับลูกชิ้นทอดครับ กับไส้กรอกครับ นะครับสามีก็แซ่บแล้วครับก็มีความสุขแล้วครับผม มาแล้วนะครับผมอีกเทิมอีกตัวครับยี่สกไซส์สวยๆครับผมแจ๋วเลยครับผม สายซิ่งครับผมครับผม ยี่สกสายแว้นนะครับผมใสดีเลยนะครับ อุ้ย น่าจะมาสัก5 ขีดได้นะครับตัว5 ขีดนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ไซส์ดีเลยนะครับผม มาอีกแล้วนะครับผมโอ้ตาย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 ปลาหลุดปลาหลุด โอ้โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้ยปลาไซส์เดิมครับผม โอเคครับผม แล้วครับเดี๋ยวนี้ก็ได้เวลา4 โมงเย็นแล้วครับก็คงจะเดินทางกลับ ก็มาชมผลงานกันนะครับว่าจะ เป็นยังไงบ้างนะครับจะได้เยอะได้น้อยขนาดไหนนะครับผม อันนี้ก็เรื่อยๆนะครับ จะเป็นปลานวลจันทร์ไซส์เล็กๆนะ เมื่อเช้ามียี่สกมานะครับ ตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ยี่สกไซส์สวยเลย นะครับผม เดี๋ยวยังไงจะสรุปท้ายคลิปให้ดูนะครับว่าตัวนะครับ